เรือรบทั่วโลกกลายเป็นของตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือเรือลำนี้ เรือพิฆาตแวมไพร์ซึ่งคลิปนี้เราจะมาสำรวจเรือลำนี้ของจริงเลยค่ะ
ชั้นบนสุดของเรือลำนี้นะคะ ก็คือห้องที่สำคัญแล้วก็มีผลต่อทุกชีวิตบนเรือมากๆนะคะ ก็คือห้องบังคับทิศทางเรือนั่นเองนะคะ
เรือลำนี้ถูกสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ มีความยาวประมาณ เก้าสิบห้า เมตร ถ้านำตึกประมาณ ยี่สิบแปด ชั้นมาวางนอนก็คือขนาดของเรือลำนี้เลยค่ะ
การที่จะสั่งยิงกระสุนหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ จะต้องผ่านการสั่งจากผู้บังคับบัญชานะคะ ซึ่งต้องสั่งจากในห้องนี้นะคะ
ผู้บังคับบัญชาจะได้อยู่ชั้นบนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินไปที่หัวเรือแล้วก็ห้องสั่งการได้แบบใกล้ๆนอกจากนี้ในเรือยังมีห้องครัวห้องอาหารนะคะ
เลย
เหมือนกับเป็นบ้านใหญ่ๆหลังนึง
นะคะ ห้องนี้เป็นห้องทานอาหารนะคะของเจ้าหน้าที่ระดับเรือตรีแล้วก็เรือเอกค่ะบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาจะมานอนกันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแบ่งเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็กางลงมาแล้วก็นอนเรียง
สมัยก่อนการมีเรือรบแสดงให้เห็นถึงความเป็นมหาอำนาจของ